เมสซี่ยันเอง เปล่าเกาเหลากับเอ็มบัปเป้ ลีโอเนล เมสซี่ กองหน้าคนดังของปารีสแซงต์แชร์กแมง สโมสรมหาเศรษฐีของศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ยืนยันว่าตนกับคิลิยัน เอ็มบัปเป้ หัวหอกเพื่อนร่วมทีมยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันช่วงเวลาที่ผ่านมามักจะมีข่าวลือว่าเมสซี่กับเอ็มบัปเป้ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นัก แถมกระแสข่าวการไม่กินเส้นของทั้งคู่ก็รุนแรงขึ้นไปอีกนับตั้งแต่พวกเขาต้องดวลกันในนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โดยที่ตอนนั้นเมสซี่เป็นฝ่ายได้ฉลองแชมป์ร่วมกับทีมชาติอาร์เจนตินา หลังโดนโอเล่สื่อของอาร์เจนตินาถามว่าเขาได้คุยกับเอ็มบัปเป้เกี่ยวกับนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง บ้างหรือไม่เมสซี่ตอบว่าใช่เรามีการคุยกันเกี่ยวกับเกมนั้นบ้าง รวมถึงคุยกันเกี่ยวกับการฉลองของคนที่อาร์เจนตินาในช่วงวันหยุดของผม และเรื่องงานสังสรรค์ที่เราทำกัน ไม่มีอะไรมากกว่านั้นทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ผมเองก็เคยอยู่ฝั่งทีมแพ้มาก่อน ผมเคยแพ้ในนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลโลกเหมือนกัน และผมไม่ได้อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้น หรือเรื่องที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันกับการเล่นฟุตบอลโลกในตอนนั้นเลย และความจริงก็คือผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคิลิยัน มันค่อนข้างจะตรงกันข้ามด้วยซ้ำกับข่าวลือที่ปล่อยออกมา ข่าวเด่นตอนนี้รายงาน